ชีวิตของผู้ว่าการไม่เคยง่ายครับ ต้องรับมือตั้งแต่ไฟไหม้ จัดการทัพใหญ่ ยันสร้างฟาร์มแกะ เห็นเมืองเจริญแบบนี้ก็อาจเปลี่ยนเป็นเถ้าถ่านได้หากไม่ระวังเพียงพอ แต่นี่เป็นเพียงหนึ่งในร้อยแปดเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นกับคุณใน Anno หนึ่งร้อยสิบเจ็ด Pax Romana จากคลิปก่อนที่ผมพาไปรู้จักกับตัวเกมเบื้องต้น ปรากฏว่าหลายคนดูสนใจมาก ผมจึงอยากจะเจาะลึกให้ฟังครับ ว่าภาคนี้มีอะไรเจ๋งๆ ที่น่าสนใจบ้าง เริ่มต้นที่setting ของฉากครับ ภาคนี้จะอยู่ในยุคโรมันโบราณ โดยจะมีภูมิประเทศ สอง รูปแบบให้เราเลือกระหว่าง Latium หรือ Albion Latium จะเป็นพื้นป่าอุดมสมบูรณ์เหมาะกับการเพาะปลูกไร่ ส่วน Albion จะเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำที่พึ่งพาการประมง ซึ่งทั้งสองแห่งนี้จะมีเกมการเล่นและใช้การวางแผนที่ต่างกัน ทำให้ตัวเกมที่ดูดเวลาชีวิตอยู่แล้ว ยิ่งเล่นซ้ำได้สนุกกว่าเดิม และเมื่อเมืองเริ่มเติบโต เราก็จะสามารถเพิ่มแลนด์มาร์คแปลกๆ เติมสีสันให้เมืองตามใจชอบ ตั้งแต่โรงเหล้าของดีครับ โรงอาบน้ำ โรงละคร ไปจนถึงคอลอสเซียม สิ่งปลูกสร้างหลายอย่างที่เราสร้างขึ้น จะสามารถสร้างอิทธิพลกับผู้คนและเมืองโดยตรง เช่น การสร้างโรงงานในชุมชน ผู้คนก็จะไม่ happy ครับ หรือการสร้างวิหารบูชาเทพที่ส่งผลต่อความเชื่อและศรัทธา เช่น การเลือกมาร์สเทพเจ้าแห่งสงครามโรมัน ก็จะช่วยให้กองทัพพื้นดินมีพลังโจมตีและป้องกันที่เหนือกว่า บูชาซิริสก็ช่วยขยายพื้นที่เพาะปลูก การบูชาเอโปนาจะทำให้ประชาชนดูแลสัตว์ดีขึ้น แต่ฟีเจอร์เด็ดของภาคนี้ที่ผมชอบมากคือระบบ Active Pause ครับ เทียบกับในเกมภาค พันแปดร้อย เมื่อสิ่งต่างๆ เกิดขึ้นพร้อมกัน ผลผลิตหมด ไฟไหม้ เมืองล่ม มันจะเครียดและจัดการอะไรไม่ทัน แต่ในภาคนี้ครับ เราสามารถกด pause เกมไว้ก่อน กิจกรรมของโลกก็จะหยุดครับ เราค่อยไปจัดการกับภารกิจเร่งด่วน รวมถึงได้มีเวลาคิดวางผังเมือง และสร้างเมืองได้เต็มที่ และเช่นเคยครับ เราสามารถกดคีย์ลัด Control Shift R เพื่อควบคุมเป็นชาวเมือง ท่องเดินสำรวจ และรับชมวิถีชีวิตของผู้คนอย่างใกล้ชิดแบบนี้ ใครที่สนใจก็รอเล่นได้เลยครับ ใน Anno หนึ่งร้อยสิบเจ็ด Pax Romana กำหนดวางขายวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนนี้บน พี ซี พี เอส ห้า และ Xbox ครับ